นางสุริยันับประมูลจะตาติปุโมจะเทวานางวูโตราบังวิตตีจีวสุขโลจะมาลาบังโซโลลาหูกเกตุจะมาลาบังสัพพายังวินาสันติสาปะตุขังวินาสันติสาพโลกังวินาสันติลาคณะอังปตาไิสัพพตาสัพเกเทวามังปารยันตุสัพตาอิตนะมังกะรตเจนะตัพโตติะวันตุเดนะโมเมตัพเทวานางสัพพกราชจะเทวา สุริยันจะปรมุ์จะตาตาติภูมิโมจะเทวานังวุโุลาปังภวิสติชีวสุกโลจะมาลาปังโซโลลาวุเกตุจะมาลาปังสัพพะยังวินาศตันติสัปพตุขังวินาศตันติสัปพโลกังวินาศตันติลักขัะอังมาตามินาศปตาสัพเทวามังปาริยันตุสัพตาเอเตนะมังคะระเตเจระสัพโตติปวันตุเตนะโมเนตัพเทวานังสัพกรณจะเทวานังสุริยันจะปรมุ์จะตา สัตติภูมิจะเทวานังอุทวารภังควิสติชีวสุกโลจมาลาบังโซโลลาหูเกตุจะมาลาบังสัพพายังวินาศสัติสัพพะูฆังวินาศสัติสัพพะโรคังวินาศสัติลักัณนะองคตามิสัพพะดา สัพเพเทวังปารยตนุสัพพตาเอเตนะมังกละเตชิสัพธุติวันตุเตนโมเมตพเทวาังสัพพกราชเทวานางสุริยันจะมงมูจะธาตุติพุทธมูญจะเทวานางวูตุลาบังะเวสติชีวตุกโลจะมาลาบังตุโนลาอุเกตุจะมาลาบังสัพพะยางวินาสันติสัพพตุคังวินาสตันติสัพพโลคังวินาสตันติลาคณะอัมวะตนสัพพตาสัพเพเทวังปารยานุสัพพทาเอเตนะ มังคลเตเชนะสัพปตุเทีะวันตุเต็มทุกขปัตตาจเนตทุกขปยาปัตตาจเนตปยาสุกขปตตาจเนททุกขวุนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวะตาจาเมสัมปังบุญญาสัมปังสัพเพเทวานุโมตุสาปตุปฏิสิทธิญาธานันทานุสัตตาญาสีลังลักกัสสา ตาภาวนาบิรตาโอุนตุกัจจันตุเทวตากตาสัพเพปุตาปรปัาปัจเจกานันจะยังปรังอรันตานันเดเจเจนละ ทั้งบันดาลมิสาโสูญมัตมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดที่ประเสิที่จักรวาลำแบงแก้วทั้งเกชานมาป้องกันควอมโอภละกอบตัวนรตาลาจะเสมานาเกเตสมันตาสัตยโยชนะตถะตาตาณิโมตานาลาบาลิเกเต ลัการโูแลการโดยมัตนิมงคลจักรวาลทั้งแปดเทศประเทศที่จะมาเป็นลักแป็นแก้วทั้งเหยียดชนมาป้องกันน้อมล้อมรอกขอบตัวอนัตตาราชเสมานาเกเตสมาตาสัตยโยตนะตตาสานิสัมมัจราบาลเกเตลัการโูแลกาโดยมัตติงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประเทศทีจะมาเป็นรักแป็งแก้วตะ้งเหยียดชันมาป้องกัน เรองรอกอบตัวอนัตตาใจเเสมานาเกตเตสมันตาปฏตโยจะตาตาสัทาิปาเจกบุตตาจารบลิเกเตรากตัวสลาการตุยมัตมิงมงคลจักรวาลทักแบบเทปฏิยเทจะวาเบนกัมแองแก้วนัเกจันมาบ้องกันนอมลองรากอตัวอนัตตาใจเเสมานาเกเตสมันตาปฏตโยจะตาตาสัทานิปา อัตตะละะลิกเกตเตรักันโสุระคันโตสัมบุตรติปะทางเสตโตเนเสนัวเจวะมัชเมกอนันโยปปะปะเกจากเลยจะกัสพปซาเลปุตโตัวจะทางเกเน อาลကเตอุปาเลจาตาจิแม่ปิจานันตัวพายเปจะกวัมปาเตโมกัลาโนจะอุตาเลเอสาเดเปจะลาโลอมโกมังลพุตาสาเปตปติติตา วันทิตาเตจะอําเนสาคาเลจะปูจิตาเอเตสังงานุภาเวนาสาปาโสท h ภาวันตน พหันตุสาปมังคลังลาการตุสาปเ v a t a ะวตาสาปะวทานุปาเวนสัตตาโสติพวันตุเตยยวันตุสาคมังคลังลาการตุสาปเ a t t a วตาสาปธัมมานุาเวนสัตตาโสติพวันตุเตยยวันตุสา ละกันตุสาปเทอวตาสะวาสังฆานุวะเวนะสัตตาสติภาวันตุเตนะกัตยากปุอตานางปาปะกานิวาลนาปะลิตาสานุปาเวนะตาวัตสังอุปาตาเวนะ กตยากปวตะตาานันตะปาวนากัาปนิวาลนาปะลปัะเุเวนะอันตวะเตสอุปาเวนกตยากปะตนัะปกานิวาลนาปะลตัะุเวนะอันตวะเตสั ขอปัดตาลิมกับช่วงนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับแล้วก็ครูบ,บาอาจารย์ทุกท่านนะครับก็สวดจนเต็มที่นะครับก็ขอให้ท่านทุกคนนั้น นะครับจงมีแต่สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงคิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งม,มา่นปรารถนาทุกสิ่งทุกประการคิดอยากได้เงินขอให้ได้เงินคิดอยากได้ทองขอให้ได้ทองคิดอยากได้โชคขอให้ได้โชคคิดอยากได้ลาบขอให้ได้ลาบคิดอยากจะมีแปลใหม่ก็ขอแปลงเก่าก่อนเนอว่ามันให้ไหมถ้ามันไม่ให้อยา่าไปเอานะ นะครับเดี๋ยว้านเดยแต่นะครับก็ขอให้ทุกท่านนะตรงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเดี๋ยวเราถวายประจุป,ประจัยนะครับพร้อมทั้งอาทานเพื่อกาถวายให้กับวัดคลองกันชอนะครับจะมีการปฏิบัติธรรมนะครับบวชชีพานนะครับในวันที่หกมีนาใช่ไหมครับหลวงพ่อหกมีนาเป็นต้นไปหกถึงสิบมีนานะครับเป็นต้นไป ของที่มาถวายสังฆทานในวันนี้นะครับทุกสิ่งนะครับรักษาหรืออะไรเดี๋ยวปู่จะไปถวายพระเด็จทุกคนหลวงพอ่อต่อนะครับทุกปีซึ่งจะตรงกันตอนนี้ก็ให้พระเด็ทุกคนหลวงพอ่อขยับกล้ามขยับกายสักนิดนึงก่อนนะครับก็ต้องขอบพระคุณนะครับทุกทุกท่านเดี๋ยวตอบไอจากที่พระเด็จทุกคนหลวงพอ่อให้พรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะนอนลง นะครับแล้วก็นิมนต์พระคุณเจ้านะของเรามีสามสามรูปแล้วเดี๋ยวให้หลวงพิธิอาโลภพอาจาร์ตูนะครับแล้วก็อาจารย์เล้งอยู่ด้วยวนะครับนิมนต์ทักบางสกุลตายบางสกุลเป็นนะครับเพื่อให้เรานั้นจะได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงใครที่หายเจ็บก็ขอให้หายเจ็บใครที่คนที่เจ็บป่วยอยู่ก็ขอให้หายเจ็บนะครับ คนที่เป็นโรคเป็นภัยใดๆต้องทุกต้องโศกต้องโรคต้องภัยต้องสรรพราะเสะเดีย์จันไเขาวันเขาเดือนเขาปีเขาะปีชงนะครับก็ขอให้หมกลายหายสิ้นไปลำ่ำรวยลำ่ำรวยก็อี่นี่ดูับ อรับับตั้งนมพกันนะครับสามจบครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ

ตัวป,ป,ป,ปัจจัยาทั้งของที่เป็น,ปรปนบริวารทั้งหลายเหล่านี้ขอถวา,ายแด่พระสงฆ์ขอถวายแด่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์จงละขอพระสงฆทจงละ กาปรปัจจุปปัจจัยการปัจุปจจยทั้งของที่เป็นบริวารทั้งของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ทั้งหลายเหล่านีええ <S <S <t <t ้มีพวกข้าพเจ้าทั <t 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 ้งหลายของพวกข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์เพื่อประโยชน์และความสุขและความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายแก่ญาติทั้งหลายแก่ญาติทั้งหลายตลอดกาลนานเทือตลอดกาลนานตร์เตือ เตรียมตัวนะครับเตรียมตัวตรวจน้ำนนะาารับพรนะลูกาจา์รุ่งเตรียมตัวเปิดลูกขยับม,มานั่งใ,ใกล้ๆจา์รุ่งแล้วก็หยับกันใครที่มีน้ำนะครับเตรียมตัว,ตวถ้าไม่มีก็อธิษฐานนะครับอธิษฐานอันนี้ส่งเลยก็ได้ลูกเดี๋ยวท่านส่งให้เองถาวายองใดองหนึง่งเดี๋ยวท่านจะส่งไป ถะ,ะไหวหมดเลยลูกเดี๋ยวท่านส่งไปนะครับก่อนอื่นได้ที่เราก่อนอื่นใดที่เราจะร<ด><ย>ตรวดน้ำรับพร <c oughs> ดูลงไปตรวจน้ำนะลูกญาติโยมที่มาในวันนี้ โยมทั้งหลายพระสงฆ์หลวงพ่อที่ท่านนั่งเป็นประธานอาตมาภาพและพระมีความรู้สึกปรารถนาเอาบุญเอากุณให้โยมไม่ได้สวดเพื่อเห็นเกยกันลาไม่ได้สวดเพื่อหวังปัจจัยญาติโยม แต่ใจลึกๆอยากถูกไวมากกว่าเล่อะไรล้ะครับผมได้ไหมโยงก็ต้องการเหมือนกันเพราะอาตมาก็ต้องการปัจใจไปสร้างบวต์ให้มันรีบให้มันเสร็จขี้เกียจแล้วอะ่ะโยนทั้งหลายวันนี้เราปรารถนาความสุขสวัสดีธรรมเทศนา ที่พระพุทธเจ้าได้เอาไกรกองมาเป็นบทสวดให้พระจำเริญแล้วมีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลกลางพุทธกาลนี่เมืองไพยาลีก็เกิดทุพพิกภัยได้เกิดความเล่าร้อนได้เกิดลูกหากินเมืองพระพุทธเจ้าก็ไปเทศโปรดบ้านเมืองก็สงบร่มเย็น มาตั้งแต่ปัจนั้นญาติโยมเราทั้งทลายเมื่อเกิดมีภัยคุกคามประเทศชาติไม่ไวายที่พระจะพากันสวดมนต์สวดมนต์กันทุกวัดแล้วก็แผ่เมตตาให้ประเทศชาติให้ร่มเย็นเป็นสุขจะสวดอะไรก็สวดไปแต่บทที่อาตมาได้สวดให้โยมมีทั้งธรรมจกัก มีทั้งบทเสียเคราะห์ต่อชะตาเสริมบรารมีปัดรังควานสุดตอนใกล้ๆสุดท้ายอาตมาปัดลังควานตัวจริงมึงอย่าไปเขียยเด้อเรียดทุกคนปุกกระบาดมึงเด้อกูบาอาจารย์สอนอย่าไปโกรธลูกนะนั่นแหละคือการปัดลังควานแบบตัวเป็นเป็นส่วนปัดลังควานสิ่งที่มองไม่เห็นใช้อำนาจพุทธมน์ เพื่อให้เสียเพราะต่อชาตาเสริมบารมีในบทสวดเหล่านี้มีทั้งต่อภาคแห่งสังขารปาย,ยสังขารวจีสังขารมโนสังขารต่อทั้งอายุเทวดาธรรมจักรก็ต่ออายุเทวดาอัติอุณหิสะก็ต่ออายุเทวดาเทวดาที่ประจำตัวของพวกเรามีอยู่ทุกตัวตน เทว,วดาพวกนี้ถ้าสตาขาดเราก็ชตาขาดไปด้วยเจ้านายตายเราก็ตายด้วยเทว,วดาเป็นเจ้านายเจ้าของชีวิตเราเพราะฉะนั้นการได้ฟังพุทธมนต์แล้วเกิดความสวัสดีโยมตั้งใจฟังทีแรกอาตมาก็ลืมไปลืมบอกให้โยมภาวนาพุทธโธหรือ พุทธรักษาธรรมรักษาสังขรักษาต้องไว้ทุกเมื่อเช้าวันก่อนจะหลับก่อนจะนอนท่องกาบหมอนระลึกนึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์เช่นเตโชฤือศีและกมวลหมูม่พระฤศีทั้งหลายฤือศีมีเมียพวกนี้แหละมันมีคุณอยู่นะมันมีคุณอยู่ก็คือฤือศีทีแสกซ้อน อุรุสีอยู่ภายในม,มีเมียหรอกมังลือสีคนมันมีเมียช่างมันแต่มันมีคุณพวกนี้จเจริญฌานสมาธิช่วยเหลือโยมได้โยมก็ศรัทธาเวลาเรายกมือไหว้เราไหว้คุณแห่งฤือสีนะนั่นไม่ใช่ที่ไหว้ตัวเขาคือไหว้คุณของเขาสักการะคุณของเขาไม่ใช่ไหว้ที่ตัวเขาเป็นหัวตัวเมียไม่ใช่ไหว้ตัวนั้น แต่ว่าคุณความดีของเขาที่ช่วยปัดจัดปัดโโปทุกโศกโรคภัยให้เราระลึกนึกถึงพวกเขาเป็นครูบาอาจารย์นะเป็นครูบาอาจารย์พวกเขาเป็นครูบาอาจารย์มีพ่อพุทธธรรมพระสงฆ์พ่อแม่และครูบาอาจารย์นี่พพรรแ,แล้วครูบาอาจารย์จะมีความสําคัญต่อพวกเรา เราจะเดินลุกเรีองอ่านหนังสือออกบอกหนังสือได้เราก็อาศัยเราก็อาศัย,รศยครูบาอาจารย์ทั้งสิ้นจะรู้ดีรู้ชั่วเราก็อาศัยครูบาอาจารย์บัดนี้พวกเราได้ยกดอกไม้ในเมือตอมาเห็นแล้วดอกไม้เหล่านี้บูชาห้าประการประพุทธพระธรรมประสงสามสี่บิดามารดา ห้าครูบาอาจารย์นี่พวกโยมมีแล้วนิ้วมือมีห้านิ้วนะประนมเข้ากันแล้วกราบไหว้สักการะเป็นมงคลวันนี้โยมมาร่วมบริจาคแล้วโยมก็ระลึกว่าปัจจัยของข้าพเจ้าถวายพระพุทธพรธรรมประสง์ปัจจัยของข้าพเจ้าบูชาพระรัตนไตรแล้ว ขออานิสงส์จงถึงแก่ตัวข้าพเจ้าถึงแก่ปิดามารดาของข้าพเจ้าถึงแก่ครูบาอาจารย์ของข้าพเจ้าญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าตลอดจนถึงเทวด,ดาที่รักษาตัวข้าพเจ้าอธิษฐานนะอธิษฐานขออานิสงส์มาจากพระพุทธเจ้าบุญเราถวายพระพุทธเจ้าขออานิสงส์เราไม่ได้ขอบุญคืนเราขออานิสงส์จำไว้ นะเราไม่ได้ขอบุญเราถวายบุญที่เราทํามาทุกสิ่งทุกอย่าง